กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่องมีสามดาวพาท่านผู้ชม ไปหาน้องท่องนะคะเนาะน้องท่องฝันว่าเจ้าของจะเกิดเป็นปลาทูค่ะท่านผู้ชม เกิดเป็นปลาทูกัปตันเรือนี่เอาลงเรือ เอาปลาทูนี่มาฟันคอนั่นเลือดอาบไหลค่ะท่านผู้ชม เราก็ได้เลขดีเลขเด่นมาฝากนะคะเนาะจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องท่องพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องท่องพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องทองสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะน้องทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องทองค่ะ
แนวทางดีๆครับกับหลาทองน้องทองครับฝันยามใดออกยามนั้นว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะบ่พลาดครับมื้อนี้วันเสาร์ครับท่านผู้ชมวันศุกร์ครับวันศุกร์ขอโทษขออภัยวันศุกร์ครับ เอฟ ซี เนาะตามจนพบครับท่านผู้ชมเว้าสู่ฟังแน่น้องทอง
ครับ
ฝันแนวใดครับ
เป็นปลาทูครับ
ฮะ
เป็นปลาทูครับ
ฝันว่าได้เป็นปลาทู
ครับ
ห่วยฝันคือฝันแปลกแต่เนาะ เอฟ ซี บาดนี้
นี่ก็ผมถูกจับครับ
ฮะ
ถูกจับ
ฝันว่าได้ถูกจับ
ครับ
เป็นปลาทูถูกจับ
ครับ
ครับผมถูกจับไปไสล่ะครับ
ถูกจับขึ้นเรือครับ
ถูกจับขึ้นเรือ
ครับ
ครับผมขึ้นเรือไปไสล่ะครับน้องทอง
ขึ้นเรือไปครับ มีเขาก็มีลมมาแล้วก็ฝนตกครับ
ครับ
อ่านกล่องกระล่มครับ
ครับผม
ปลาหลุดออกไปเบิดครับเหลือผมผู้เดียวครับ
ครับในความรู้สึกก็เป็นปลาทูอยู่
ครับ
ครับผม
แล้วก็เขาก็เอาผมไปขาครับ
ห่วยอุ้ยกัปตันนั่นบ่เอาไปฆ่า
ขาสู่ลูกเรือกินครับ
กินตัวเลย
ครับ
อุ้ยสร้างว่าแท้อุ้ยนั่นคือสิให้เลยครับ เอฟ ซี บ่ต้องย้านเด้อน้องทองเด้อมันเป็นความฝัน
ผมตายมาผมก็ตื่นขึ้นครับ
ฆ่าถือฆ่าตายแล้วก็ตื่นขึ้นเลย
ครับ
จังได๋อีกบาดนี้
ผมตาย ผมถูกอันนั้นอื้อคนเทิงเรือสิบกว่าคนครับ
สิบกว่าคน
ครับ
มาฆ่าน้องทองบ่
ฆ่าผมผู้เดียวครับ นอกนั้นหลุดออกไปเบิดครับ
ครับผม อืมเอาเขาเรียกว่าฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะบักหลาเนาะครับเราก็ไปทำบุญทำหยังเนาะพาแม่ไปทำให้พ่อแม่พาไปทำบุญจักหน่อย
ครับ
ครับจั่งใดอีกบาดนี่
ผมก็ตื่นขึ้นมาครับ
มิ ตื่นขึ้นมาเลย
ครับ
เอาเป็นแนวนี่แหละครับผมท่านผู้ชม
ตื่นขึ้นมากลางดึกครับ
กลางดึก
ครับ
มีตัวเลขบ่บาดนี่
มีครับ
ตัวไหนครับ
ผมตาย ผมถูกจับมามีเก้าสิบเอ็ดตัวครับ
อิหยัง
คน
ปลา
ปลาที่ถูกจับมาเป็นเก้าสิบเอ็ดตัวครับ
ปลาถูกจับมามีเก้าสิบเอ็ดตัว
ครับ
อืม
หลุดออกไปเก้าสิบแปดครับเหลือผมผู้เดียวครับ
ปลาทั้งหมดมีเก้าสิบเอ็ดตัว
อุ้ย <laughs> ผมก็หลงครับ
เอาไหมครับตัวไหนก่อนนะ
ผมก็มีปลาเก้าสิบเอ็ดตัวครับ
ปลาเก้าสิบเอ็ดตัว
หลุดออกไปเบิดเลยครับเหลือผมผู้เดียวครับ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ครับผมตัวใหญ่ที่สุดครับ
โอ้ตัวปลาตัวใหญ่เนาะ
ครับ
เก้าสิบเอ็ดหลุดออกไปเบิดเหลือตัวเดียวกะที่เป็นจังไดบ่าวทองพูน
หลุดออกไปเก้าสิบตัวครับ
ก็เหลืออยู่เก้าสิบก็เหลืออยู่ตัวเดียวตัวเนาะ
ครับ
มันไปเก้าสิบตัว
ครับ
ห่วยก็สิหนึ่งเก้าศูนย์เท่านั้นแล้วเนาะครับ
ครับ
แม่นบ่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ก็ได้เนาะ
ครับ
อายุจักปีละบักลาตัว
เอ็ดครับ
อายุสิบเอ็ดปี
ครับ
ครับอืมแต่ปลานี่น้ำแปดครับ เอฟ ซี เนาะปลาน้ำแปดคันถ้าจะเอาเหลือตัวเดียวหนึ่งเก้าแปดก็ได้ครับคันถ้ามันแปดหนึ่งเก้าแปดครับ เอฟ ซี เนาะน้ำก็น้ำหนึ่งอยู่แล้วครับน้ำทะเลน้ำหนึ่งกว้างใหญ่ก็เป็นเก้าครับหนึ่งเก้าแปดหรือว่าหนึ่งเก้าศูนย์ครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะแม่นบ่ครับน้องทองพูน
ครับ
อืม
แล้วก็อายุน้องอายุสิบเอ็ดปี
อายุสิบเอ็ดปีครับน้องทองตัวนี้ฝันร้ายกลายเป็นดีบ่เป็นหยังมีเลือดแดงบ่
มีครับ
เขาฟันนั่นเลือดไหลบ่ล่ะ
ไปครับ
อันเขาฟันส่วนใดก่อน
ส่วนข้อครับ
ส่วนคอปาดถูกคือเป็นตาย้านแต่ดิ้นดาวๆเลยอืมบ่ต้องเศร้าน้องทองพูนมันเป็นความฝันเนาะเอาคันถามมันซื้อเลขสิซื้อตัวใดเอาซื้อลอตเตอรี่นี่
เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์
ครับ
ครับผมเอาเอาตามที่น้องท่องว่านี่แหละครับ เอฟ ซี ครับคันถามมักสามตัวก็สิจดไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับตามที่บ่าวแอมมาตรงแปลให้เนาะมีอิหยังอีกบักล่ะ
เบิดแล้วครับ
ฮะ
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว
ครับ
โอ้เบิดแล้วครับท่านผู้ชมอยู่ปอใดล่ะครับนี่
ป.ห้าครับ
ปห้า
ครับ
นั่นอืมขอบคุณครับขอบคุณครับน้องทองขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องทองขอบคุณ
ขอบคุณน้องท่อง
ครับผม
ค่
ครับขอบคุณ
ค่ะน้อง
ะ
น้องท่องครับ
ทองค่
ครับเนาะ
สวัสดีครับ
ะ
ก็ลองเอาไปเสี่ยง
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของน้องทองค่ะท่านผู้ชมน้องทองฝันว่าเจ้าของได้เกิดเป็นปลาทูกัปตันเลื่อนเอาไปขาค่ะท่านผู้ชม ก็เลยตีให้เป็นเลขหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าอายุของน้องทองก็อายุสิบเอ็ดปีค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องทองเนาะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ